สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรทัยบุญเสง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองปากดง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา กาญจนบุรีเขตหนึ่ง โรงเรียนบ้านหนองปากดง ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ หมู่สอง ตำบลหนองไผ่ อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี โรงเรียนบ้านหนองปากดง เป็นโรงเรียนขนาดเล็กค่ะ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด แปด ท่าน จำนวนนักเรียนมีทั้งหมด หกสิบเอ็ด คน ประกอบด้วย นักเรียนชั้นอนุบาลที่ สอง และ สาม จำนวน สิบสอง คน และประถมศึกษาจำนวน สี่สิบเก้า คนค่ะ
ด้านปัจจัยพื้นฐาน จัดสภาพแวดล้อมที่สะอาดและเป็นระเบียบเพื่อส่งเสริมสุขภาพ ความปลอดภัย และการเรียนรู้ของนักเรียน ติดตั้งโทรทัศน์ให้เหมาะสมกับห้องและระดับสายตาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการมองเห็นและมีสมาธิในการเรียน ครูดูแลการเรียนผ่าน DLTV โดยมีการสรุปเนื้อหาและบันทึกผลเพื่อให้การเรียนมีประสิทธิภาพ ครูกระตุ้นและส่งเสริมให้นักเรียนมีแรงจูงใจและมีส่วนร่วมในการเรียนผ่าน DLTV การจัดการเรียนรู้ มีการจัดสภาพห้องเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้ด้วยการปรับสภาพแวดล้อมและที่นั่งให้เหมาะสม ครูเตรียมการสอนล่วงหน้าโดยศึกษาแผนการสอนและสื่อการเรียนอย่างละเอียด ร่วมจัดการเรียนรู้กับครูโรงเรียนต้นทางและกำกับดูแลนักเรียนให้มีส่วนร่วม สรุปบทเรียนร่วมกับนักเรียนหลังจากกิจกรรมการเรียนรู้ วัดผลและประเมินผลระหว่างเรียนและหลังการเรียนการสอนพร้อมบันทึกผล จัดกิจกรรมสอนซ่อมเสริมช่วยเหลือนักเรียนที่ไม่บรรลุตามวัตถุประสงค์การเรียนรู้ ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านหนองปากดง มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ชัดเจน โดยเน้นการใช้ DLTV และการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ ผู้บริหาร ครู และคณะกรรมการสถานศึกษา มีการประชุมและสร้างความตระหนักในการมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา โดยเฉพาะการใช้ DLTV มีการจัดหาและดูแลอุปกรณ์ทางการศึกษา DLTV เช่น โทรทัศน์ อินเทอร์เน็ต และอุปกรณ์ต่างๆ พร้อมส่งเสริมให้นักเรียนดูแลรักษา รู้จักการเปิดปิดที่ถูกต้อง การส่งเสริมครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหารส่งเสริมการจัดหาแผนการเรียนรู้ สื่อการสอน และอุปกรณ์ เพื่อสนับสนุนการเรียนการสอน DLTV มีแผนการนิเทศและติดตามการจัดการเรียนรู้ DLTV อย่างสม่ำเสมอ พร้อมให้คำปรึกษาและช่วยเหลือครูและนักเรียนเพื่อพัฒนางานและการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ ด้านคุณภาพผู้เรียน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา นักเรียนส่วนใหญ่มีผลการเรียนเฉลี่ยรวมในระดับ สาม ขึ้นไป ตามเกณฑ์การประเมินของสถานศึกษา โดยมีผลสัมฤทธิ์ที่ดีในหลายรายวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา นักเรียนทุกคนมีคุณลักษณะตามหลักสูตรสถานศึกษาในระดับดีขึ้นไป โดยมีค่าเฉลี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ นักเรียนส่วนใหญ่มีความสามารถในด้านนี้ในระดับดีขึ้นไป โดยมีค่าเฉลี่ย เก้าสิบแปดจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ผ่าน DLTV ด้วยตนเอง มีความกระตือรือร้นต่อการเรียน และเข้าเรียนตรงตามตารางการเรียนรู้ของนักเรียน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผู้เรียนสามารถใช้และช่วยดูแลรักษาอุปกรณ์ DLTV ในการเรียนได้อย่างปลอดภัย โดยมีค่าเฉลี่ย เก้าสิบสองจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ความเป็นมาและความสำคัญ โรงเรียนบ้านหนองปากดง ได้นำยุทธศาสตร์ สี่ห้าหก ภายใต้นวัตกรรมปากดงโมเดล และเทคโนโลยีการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV มาช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนครู และส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับนักเรียนในทุกระดับชั้น ตั้งแต่อนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เพื่อเพิ่มโอกาสในการเรียนรู้และสร้างความเสมอภาคทางการศึกษาในชุมชน วัตถุประสงค์และเป้าหมาย เพื่อพัฒนาเทคนิคการสอนโดยใช้ยุทธศาสตร์ สี่ห้าหก ภายใต้นวัตกรรมปากดงโมเดล ในโรงเรียนบ้านหนองปากดง ศึกษาและพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และผลการทดสอบ โอเน็ต อาร์ ที เอ็น ที ให้ตรงตามมาตรฐาน ประเมินผลการสอนและความพึงพอใจต่อ DLTV โดยใช้ยุทธศาสตร์ สี่ห้าหก ภายใต้นวัตกรรมปากดงโมเดล เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ได้รับการดูแลและผ่านการประเมินในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการเพิ่มขึ้นของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และผลการทดสอบ อาร์ ที เอ็น ที และ โอเน็ต จำนวนนักเรียน หกสิบเก้า คนได้รับการประเมินครบทุกสาระ โดยผู้ปกครองพึงพอใจต่อการในการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วิธีการดำเนินงาน โรงเรียนบ้านหนองปากดง มีการร่วมกันวางแผน การจัดการเรียนการสอน การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV นำโดยผู้บริหารสถานศึกษา พร้อมด้วยคณะครู และบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา รวมถึงผู้ปกครอง เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกระบวนการสอน โดยใช้ยุทธศาสตร์ สี่ห้าหก ภายใต้นวัตกรรมปากดงโมเดลอย่างเป็นระบบ และมีประสิทธิภาพดังนี้ สี่ ข้อพื้นฐาน หนึ่ง ห้องเรียนสะอาดเป็นระเบียบ สอง ทีวีจัดชั้นเรียนเหมาะสม สาม ครูดูแลเอาใจใส่นักเรียน สี่ นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนรู้ ผู้บริหาร ห้า ข้อจัดทำ หนึ่ง วางระบบบริหารจัดการ สอง เป็นผู้นำ พาทำ สาม จัดหาอุปกรณ์ครบถ้วน สี่ จัดทำคู่มือครู แผนการจัดการเรียนรู้ ห้า นิเทศกำกับติดตาม ครูนำ หก ข้อปฏิบัติ หนึ่ง จัดสภาพห้องเรียน สอง เตรียมการสอนล่วงหน้า สาม ร่วมจัดการเรียนรู้กับครูต้นทาง สี่ ร่วมสรุปสาระสำคัญ ห้า วัดและประเมินผล หก สอนซ่อมเสริม
รู้สึกดีค่ะที่ได้เรียนกับคุณครู DLTV เพราะคุณครู DLTV มีกิจกรรมให้ทำและได้ทำกับต้นเพื่อนเพื่อนต้นทางไปพร้อมๆกัน และคุณครูมีน้ำเสียงที่ไพเราะและอธิบายเข้าใจง่าย
ข้อดีของการเรียนการสอนแบบระบบทางไกล DLTV นะคะก็คือมันดีสำหรับโรงเรียนที่มีคุณครูไม่ครบชั้นนะคะแล้วก็คุณครูที่ไม่ตรงเอกเราก็สามารถใช้ DLTV ได้นะคะโดยที่คุณครูก็จะปริ้นใบงานตามวิชาที่สอนนะคะตามทางไกลที่สอนตามรายชั่วโมงปริ้นใบงานออกมาให้นักเรียนได้ทำนะคะเป็นการประหยัดเวลาของคุณครูเพราะว่าสามารถดูย้อนหลังก็ได้นะคะดูก่อนหน้าก็ได้เพื่อเราที่จะได้ปริ้นใบงานออกมาให้นักเรียนได้ทำตรงตามชั่วโมงที่คุณครูสอนค่ะข้อดีของการเรียนการสอนแบบระบบทางไกล DLTV นะคะก็คือมันดีสำหรับโรงเรียนที่มีคุณครูไม่ครบชั้นนะคะแล้วก็คุณครูที่ไม่ตรงเอกเราก็สามารถใช้ DLTV ได้นะคะโดยที่คุณครูก็จะปริ้นใบงานตามวิชาที่สอนนะคะตามทาง
ปัจจัยความสำเร็จ ยุทธศาสตร์สู่ความสำเร็จในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม เน้นการดำเนินงานของครูและผู้บริหารเป็นหลัก โดยครูมีบทบาทสำคัญใน หก ข้อปฏิบัติที่ต้องดำเนินการเพื่อให้การเรียนรู้ของนักเรียนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ในส่วนของผู้บริหาร การวางแผนและบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ การเป็นผู้นำที่มุ่งมั่นและขับเคลื่อนครูทุกคน การจัดหาอุปกรณ์ที่เหมาะสมและติดตั้งอย่างถูกต้อง ล้วนเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้การขับเคลื่อนการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียมในสถานศึกษาประสบผลสำเร็จ การมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง โรงเรียนบ้านหนองปากดง มีการประชุมร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขตหนึ่ง โดยมีท่านดอกเตอร์เกศทิพย์ สุภวานิช รองเลขาธิการกพฐ และคณะกรรมการติดตามการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน การจัดการเรียนการสอนผ่าน DLTV ให้มีประสิทธิภาพและเสมอภาคทางการศึกษา การได้รับการยอมรับ รางวัลที่ได้รับ โรงเรียนบ้านหนองปากดง เผยแพร่ผลงานที่ได้รับรางวัลโอเบคอวอร์ด เหรียญทองระดับชาติ ครั้งที่ สิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านช่องทาง ยูทูบ ติ๊กต็อก และเพจเฟซบุ๊กของโรงเรียน เพื่อสร้างแรงบันดาลใจและส่งเสริมการพัฒนานวัตกรรมด้านการศึกษา นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้รับรางวัลโอเบคอวอร์ด ระดับเหรียญทอง ในสาขาการใช้นวัตกรรมการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV และส่งเสริมสุขภาวะนักเรียนระดับปฐมวัย